ตายกับว่าตายน้ำบ้านน้ำเลี้ยงเขาจักเทื่อ จะเป็นยืนเป็นหมันกระดอกกัน
มารดาเจ้า นะ ได้ยินคำลูกสาวเจ้า
จะสาวมาดื้อมือหั่นน่ะ ผมว่าถือว่าเจ้าเป็นแม่ของคอยดอกแม่อับปีสีกับบาน
โอ้ยจังเหมือนเก็บปวดแล้ว จังเหมือนเก็บปวดแล้ว พอปานอ่ำดอกใจ นอง นะ น้ำตาน้องงามแก้มแกงกับบนลำพันจา เพิ่นเลี้ยงมายังมีควรได้
ตาแม่นเถอะ
เอา ลูกเลี้ยงเต้า
เลี้ยงหมามันแหลกคุได้เดี๋ยวเจ้ามันแหลกคุก็ได้คือหมาแล้วก็ไม่ได้สะอ่อนปานนั้นเด้อหนีเด้อ
เลี้ยงลูกมา จนว่าเต้า นาหรือบ่าวกะทนปัง
เที่ยวมาเมื่อเป็นเมื่อเรา
โอ้
โล2 โล
ย เงินนางทั้งเล่าข่าว ก็เอาให้ดอกโตเดียว
ตื่นขึ้นมาก็อ้างตะมุนตะมังอันนั้นก็ของกูอันนี้ก็ของกูอยู่เพราะปานนั้นตัวหุ่นหวยน้ำคาน
เป็นอย่างน้องบาดบาเลี้ยงใหญ่แล้ว กาปัดลาว กาดเมนู
นั่งอยู่ทั้งข้างกันอุ้มไปเรียกเอาโลด
ด่ามันด่าตาลาปาดล้วนแต่คำตาเลง
เป็นอย่าง
แม่วางเพียงยังเป็นนาย นะอยากตายเด้อ สิตวง
ตายกับว่าตายน้ำมันน้ำเมียงเขาจะแม่นยืนแม่นหมันก็ดอกกระเดียซะ ศูนย์ไหล
โอ้ยเบาอย่างเนื้อตะวาทวงเบาอย่างเนื้อตะวาอ่าง ปานแม่เป็นลูกจาง คือมัน ยิ่งควรอย่าง
จะหมอบจะค้านเข้ามาเด้อ ว่าถือว่าเจ้าเป็นแม่เด้อ
บาดแล้วยังยักย่อยแนวคนแก่แห่งใจเบาไม่ยัง เบาไปใจ มีแต่อกนางอาบมันแสนดาวเก่าอยู่นั้น มา จนใจลายเด้อ พอเงาหน่อยเอ้ยตึกลูกดาว เป็นไง
ข้าวนี้ ก็ต้องมาห้องให้ใกล้ขันอยู่นี่ไม่ได้สะออนปานนั่นดอก
โอ้ยกินแต่ข้าวบายน้ำตาบ่มีเว้นแต่ละมือคือคอยนี่เป็นมา
แม่ครัวแต่งพระเวียนมาในเด้อเจ้าภาพเด้อ
โอ้น้องแก้ว ลูก หลามาเลี้ยงแม่บอกเป็นธรรมน้องคำโน
บ่ต้องมาอ้างบุญอ้างคุณอยู่นี่ อะไรกระเบิ้งกระแง้งกันมาจะท้องจะโพงกัน
ตามเติมล งขอปานยังบ่จังของดู บัง
อย่ามาออดมาอ้อนอยู่นี่หนีหุ่นหวยลำคาญที่ไม่ตายเขาเลยกลับไปหมาเนี่ย
อ่านมูลมังสมบัติต่างทางมารดากะยอ ยืม
ตื่นขึ้นมาข้างตะมุนตะมังกันตัว แลกกันจับเอาหั่นน่ะ จะเอาเกิน
โอ้ยสิ่งที่เจ้าจะนองคืนก็คือคำดาปล่อย เลี้ยง เศร้าบอกขาดใจ พระบาดีเอ้ยบอกพอง่ายเจ้าก็ง่าย ยากอบนายมารดาตนนอนนางนง
เพราะว่าจะนายเดี๋ยวฮอดเกียฮอด
แม่อดทนมาหลายปีบาดที่ดีก็เลย เลว
เลี้ยงเกียว่าข้ามว่าคุณคือเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวดอกเลี้ยงแม่เนี่ยหนี
แม่ แนว สิจาเบา เออจำน้ำจึงออกเอ้ย
แต่ว่าห้องมาให้น้ำตามันสิหยดใส่เหียดใส่ซานข่อย
โอ้ยเออแต่นอนหนทางอืดปังไก่ปังเก็บป่านเดินแต่ปากใจหลัง
คันว่าย่านบาปที่จับหัวแม่มันโขกเขาเฮีย
นายหลายเด้อเสียใจเด้อนายเสียลูกหูบอตาตาบอดเตียง เหลียวเห็นตาว่าแม่นเมืองเหลียวเห็นหัวว่าเป็นต่างบาดที่แต่ปัดแม่นแมว แม่ยอมแล้วละลูกแก้ว
ยอมแล้วกันนี้
อย่าจะด่ามันด่าเลยนะ
อย่าอยากเข้ามาอย่าอยากเข้ามาหากูกูขี้เกียจกูรำคาญ แม่มาหูจักคนพ้นของลูกของเต้า แม่บาดโถว่าพ่อ เมียกับปปีแม่อับปีสิกับบานหนีที่ไปตายทั้งในกับไป
โอ้ยกันใจตายก็จำเป็น บ่เป็นแนวที่ทำได้
ตายกับไปเจ้ามาตายอยู่เฮียนคอยไปตายทั้งคืนคอยกี่ข้างเฮียนศพ นี่
คิดเบิ่งเนล่ะเอ้ย
เขาคิดว่าอ่านดอก ฮะ
คิดเบิ่งไพ่ใจเนื้อไพ่เด้นอเป็นคนแต่งลูกขมือ
ออกมาตะกนดูพูดบ่มีแม่สวยๆจังสี่ดอก
ขันบ่เมียบ่ปูนเป็น สมมุติหนังและเลือดเนื้อยังสิได้ดอกดังใจ นะ ภาวะที่เอ้ยก่อนที่เจ้านั้นสิ่งง่ายควรต้องก่อนอย่าหุ่นหัน อาเจียกับน้ำลำดอกต่อไปดอกบานนะ
บ่ญาติดอกมันว่าขี้เขียนห้างสูบยาทวนทวนมาดอก
ดาบิดามารดานา บ่มีดีเอ้ยแม่ แต่น้อย ถูกมือ
ฮักดีเอิ้นแม่
โอ้ยเห็นแม่ ยังน้อยโดนทาง เจ้า บาดซื่นบาน เดินลังนอ ลูกคำเออ
ตายใส่เฮียนข่อยซะเนาะบัด
คุณโยมเอ๋ยเพิ่นว่าคุณของพ่อแม่นี่กว้างกว่าฟ้าหนากว่าแผ่นธรณิน หาแนวซ่าแนวสิงเปรียบเปยบ่มีใด นี่ละเพิ่นว่าคุณของพ่อแม่นี่เฮาทั้งหลายอย่าสิลืมบุญคุณของเพิ่น คุณข้าวแดงแกงเมี่ยงเสบียงแพร่และผ้าผ่อน ฮอดวันพ่อวันแม่ให้มีของฝากตอนสนองทานอย่าปล่อยว่าง มิฉะนั้นโยมผู้ฟังทุกท่านได้ฟังอ่านอย่าดูได้ ให้ขนขวยพระคุณโนพ่อเมโตได้โสเลียง ญาติโยมทั้งหลายฟังเทศนาธรรมมาก็คือสิเข้าจิตเข้าใจดี ผู้หักได้กินหนังผู้สั่งกินกระดูกนั่นหมายความว่าแนวใด คือว่านางภาวดีนั่นได้ล่อได้ตัวเอามุ่นกับแม่ไปเมิด ขับไล่พี่ไส้ออกหนี อยู่ต่อมาบดลนั่นนั่นภาวดีและผัวก็ได้หาทางวิธีไล่แม่หนีลงเฮือน แม่ได้ลงเฮือนไปแล้วได้ไปพบพ่อลูกไส้เจ้า